สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว Nintendo Switch ตัว OLED Model ซื้อมาจนได้นะก็ซื้อให้เป็นของขวัญให้กับตัวเองในวันวาเลนไทน์ก็ไม่มีใครซื้อให้ซื้อให้ตัวเองนะ ง่ายๆ <laughs> หาเรื่องซื้ออะว่าง่ายๆนะ เหตุผลที่ซื้อก็คือเพราะแค่คำว่าจอมันเป็นจอ OLED นั่นแหละอ่ะมาดูเครื่องกันแบบคร่าวๆนะ เพราะว่าผมคิดว่าหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นการรีวิวแบบว่าในเปิดมามีอะไรบ้าง ก็นะจะรีวิวสั้นๆตรงนี้ไปนะ ก็ได้มาวันที่ 15 กุมภาครับ เป็นของร้านแนทเขาจัดโปรใน LINE Shopping เครื่องนี้ก็มีมอกไทยด้วยนะ แล้วผมโชคดีอ่ะ ผมได้เลข serial number 8884 คือคำว่าโชคดีคืออะไรรู้ไหม คือเลข 8448 เนี่ย มันเป็นเลขที่ผมซื้อประจำเวลาซื้อหวย <laughs> แกะดูเลยนะครับ เอาล่ะ พอแกะมาเราก็จะเจอตัวเครื่องวางอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมออกมาแล้วนะ แล้วก็Joy-Con 2 อัน อันนี้เราไปเร็วๆเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์เนี่ย ก็จะเป็นสาย HDMI อันหนึ่ง ตัว grip ไว้ใส่จอยนะ เวลาเราเล่นแบบต่อกับทีวีอะคอนโซลนะครับ อันนี้เขาก็ยังแถมมาให้อยู่นะ ปกติเลย แล้วก็ตัวอันนี้เหมือนกันเป็น grip ที่เสียบข้างบน Joy-Con ทั้ง2อัน เวลาเราเอาไว้เล่น2คนอ่ะ มันจะใช้ไอ้นี่ได้ แล้วก็หม้อแปลงครับ หม้อแปลงจะเป็นหัวแบบนี้ ซึ่งดีมากเลย เสียบไฟบ้านเราได้สบายๆนะฮะ อ่ะเนี่ยแหละอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ ก็เหมือนเดิมเลย ใช้คำว่าเหมือนเดิมกับตัวกล่องขาวกล่องแดงเขาก็แถมอุปกรณ์เท่านี้แหละ ไอ้เจ้ารุ่น OLED ก็แถมอุปกรณ์แบบเดิมเนี้ยเหมือนกัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาคือตัวไอ้ dock เนี่ย dock candle มันนะฮะ dock มันเนี่ยมันมีช่องไว้ให้เราเสียบสายแลนได้เลย ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นเดิมเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะคือตัว dock ซึ่งผมไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้เล่นแบบต่อทีวีอ่ะ ผมวัตถุประสงค์ผมคือซื้อมาเพื่อเล่นใน ความเป็น handheld นะฮะ เอาละ นี่คือคร่าวๆเวลาแกะกล่อง unbox นะ เดี๋ยวพาไปดู ตัวเครื่อง รีวิวกันอีกทีหนึ่ง คราวนี้ เราเอาตัวเครื่องมาเทียบกันนะครับ อันบนก็จะเป็น Nintendo Switch ตัวกล่องขาวเลย ตัวกล่องขาวกล่องแดงก็คือรูปร่างเหมือนกัน ขนาดเท่ากัน ตัวกล่องแดงเนี่ยจะดีกว่าตัวกล่องขาวก็คือว่าแบตเตอรี่เขาจะอึดกว่า ผมเนี่ย ซื้อเจ้าตัวกล่องขาวมาก็เมื่อ 5 มีนา 5 มีนา 2560 คือเจ้าเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยมันออกวางจำหน่ายที่ญี่ปุ่นตอนแรกเนี่ย 3 มีนา 2560 หลังจากนั้น 2 วัน เข้าไทยเนี่ยผมซื้อเลย ซื้อจากร้านเฮียตีธวัชชัยนะครับ ก็ซื้อมาตอนนั้นก็แพงมากทีเดียวฮะ แต่เขาก็แถม 2 เกมมานะ นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ก็เกือบ 5 ปีเลยนะครับ อีกไม่กี่วันนี้ 5 ปีแล้วนะเครื่องผมเนี่ย ดังนั้นแบตเสื่อมไปแล้ว แบตเตอรี่เสื่อม ซึ่งผมเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ น่าจะได้เห็นคลิปที่ผมเปลี่ยนสอนเปลี่ยนแบตเตอรี่เจ้าตัวกล่องขาวไปแล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็ถ้ายังไม่ได้ชม ไปชมได้นะ เอาละคราวนี้เรามาพูด ระหว่าง กล่องขาวกับ OLED นะ จากในวิดีโอเนี่ยคุณจะเห็นว่า ภาพที่เวลามันบันทึกเนี่ยตัวจอ OLED มันจะมีเหมือนเป็นคลื่นวิ่งคลื่นวิ่ง ซึ่งเวลาดูด้วยสายตาจริงๆ ตาเนื้อนะฮะ ไม่เห็นอย่างนี้นะครับ นี่มันเป็นภาพจากการถ่ายวิดีโอด้วยมือถือเนี่ยผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะฮะ เอาล่ะคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องความแตกต่างก่อน เราจะมาเปรียบเทียบในเรื่องของขนาดหน้าจอนี่ผมพยายามเลื่อนของขนาดหน้าจอให้มันเส้นตรงนี้มันตรงกันนะ ขอบนี้ตรงกัน ดูครับ ตัวจอ OLED เนี่ยมันจะใหญ่กว่า ก็ เพิ่มขึ้นมา 0.8 นิ้ว เพราะอันนี้ จอ 6.2 นิ้วนะ ตัว OLED จะจอ 7 นิ้ว ดังนั้นมันก็จะใหญ่กว่า คราวนี้ ขนาดหน้าจอใหญ่แล้วอะไรที่ดูว่ามัน เห็นถึงความแตกต่าง เห็นไหมครับ คุณดูตัวไอ้นี่ดิ ตัวไอคอนตรงนี้เห็นไหมเทียบขนาดกัน มันต่างกันจริงๆ มันก็คือทำให้ ดูขยายใหญ่ขึ้น เอาละยังไม่พอ อะไรอีกที่ ความแตกต่างที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือลำโพงครับ เขาเคลมว่าลำโพงของเสียงตัว OLED เนี่ย เสียงดีกว่าตัว รุ่นกล่องขาวกล่องแดงเดิม อันนี้ เนื่องจากว่า ใช้คำว่าอะไรดีวะ ประสบการณ์แล้วกัน ว่าในการเรื่องพวกเครื่องเสียงเนี่ย ผมว่าเสียงมันดีกว่าจริงๆ แต่มันไม่ได้ดีกว่าแบบว่า โอ้ยว้าว แตกต่างกันมากไม่ใช่เลยนะ แต่พอเวลาเทียบกันแล้วอะไอ้เจ้าเนี่ย เสียงดีกว่าจริงๆนะ อันนี้ยอมรับว่าเสียงดีกว่าจริงๆแต่มันไม่ใช่ดีกว่าแบบว้าวต่างกันมากอันนี้เสียงห่วยไม่ใช่เลยใครที่ใช้ตัวกล่องขาวกล่องแดงอยู่แล้ว happy กับมันอยู่ จบครับคุณไม่จำเป็นต้องเลื่อนขั้นมา OLED เลยไม่จำเป็นเลยนะ เดี๋ยวผมจะพูดว่าเหตุผลใด ที่ผมมาซื้อจอ OLED วะ ก็คือว่า ผมตอนแรกนะผมก็ใช้ตัว กล่องขาวอย่างเงี้ยแหละ นั่งคิดดูว่าก็สวยแล้วนะเล่นแล้วสวยแล้ว แต่คราวนี้ไงไปดูรีวิวตัวจอ OLED เยอะๆเข้าเฮ้ยอยากได้เว้ยสีสันมันอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เลยอยากได้บ้าง เลยมานั่งคิดว่าจะทำวิธีใดวะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราซื้อเราคุ้มก็เลยผมใช้วิธีนี้ครับผมย้อนนึกไปถึงตอนที่ผมมี PSP ผมซื้อ PSP 1000 มาเนี่ย ก็คือ PSP ตัวอ้วนนะ ก็ว่าโอเคแล้วเล่นมาตั้งนานจน PSP 2000 ออกเฮ้ย ภาพมันสวยขึ้นแล้วตัวมันบางลง ซื้อ ยังไม่พอจนวันหนึ่ง PSP 3000 ออก โอ้โห PSP 3000 เนี่ยสีสวยสดกว่า PSP 2000 และ PSP 1000 อีก ผมก็ยังซื้อเลยนึกในใจว่าเฮ้ยตอนนั้น เราซื้อทำไมวะ3รุ่น นะเสียงมันดีไหม เอาคราวนี้เพลงตีกันมั่วเลยฮะตอนนี้ ผมเบาเพลงก่อนนะ ดูเด็นี่ขนาดเสียงเท่ากันนะอันนี้ยังเสียงเบากว่าตัวนี้เสียงเบากว่าจริงๆครับ ไม่ได้เชียร์ OLED นะเว้ย นะพูด ในสไตล์ที่ว่า พูดความจริงอะ่ะ และนี่คือปรับแสงสว่างเท่ากันทั้งคู่เลยนะ ว้าวกูลดเสียงให้เหรอลดเสียงก่อนนะ เมาส์ก่อนเมาส์ก่อน เปิดเสียงเบาๆดีกว่าได้มีเพลงประกอบ เมาส์ถึงตอนที่ผมซื้อ ทำไมผมถึงซื้อเพราะว่าจอมันไงเนี่ย สีของมันเห็นไหมครับ ผมไม่รู้ว่าเวลาเป็นวิดีโอเนี่ยมันจะเห็นชัดไหมแต่ถ้าเป็นตาเนื้อเนี่ยตาเนื้อคือตาที่มองกับเครื่องจริงเนี่ยมันชัดมาก คือแค่คำว่า Animal Crossing ตรงบริเวณเนี้ยกับสีตรงเนี้ย มันก็ต่างกันมากแล้วอะ คืออันนี้มันชัดเจนสีสดคำว่าสีสดเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันเวอร์นะสีมันไม่ได้เวอร์ขึ้นมานะครับคือสีมันรู้สึกว่าสีแบบนี้แหละมันควรเป็นสีแบบนี้แหละนะส่วนอันนี้ มันก็คือ LCD ธรรมดา มันเลยกลายเป็นดูซีดไปเลยทั้งที่แต่ก่อนสีแบบนี้ก็ปกติอะแต่พอเวลาไอ้นี่มันดูปุ๊บมันดู contrast ดูอะไรที่มันดูชัดสว่างสะใจอะเนี่ยนะตัวละครมันดูคมดูสว่างขึ้นอันนี้คือเหตุผลเลย เหตุผลเดียวเลยนะ ที่ผมซื้อ Nintendo Switch จอ OLED โอ้ยแถวบ้านผมมีรถกับข้าววิ่งครับวิ่งผ่าน ได้ยินปะ ช่างมันนะ น่าเสียสมาธิเลย เนี่ยคือเหตุผลเดียวเลย ซื้อทำไมวะ ประสิทธิภาพเหมือนกันทุกอย่าง คำว่าประสิทธิภาพเหมือนกันคือ CPU ตัวเดียวกัน แรมเอยอะไรเอยเหมือนกันหมด ต่างกันที่ไอ้ตรงเนี้ยตัวเจ้าตัวจอขาวนะ มี ROM มากับเครื่อง 32 กิกนะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัว OLED มีมากับเครื่อง 64 กิก ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย คือ ไม่ได้เป็นที่ worry เลย ไม่ได้เป็นที่ที่เราต้องวิตกกังวลเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถึงเวลาเราก็ไปหาซื้อ micro SD card เนี่ย มาใช้งานอยู่ดีจริงไหม ดังนั้นเรื่อง Memory ในเครื่องเนี่ย บางคนแทบบอกว่าโอ้ไม่จำเป็นเลย ดังนั้นสิ่งที่มันแตกต่างก็คือเนี่ยหลักๆเลยคือจอกับอีกเรื่องหนึ่งฮะที่เป็นปัญหาในทุกบ้านเวลาเราเอาไปเล่นข้างนอก คือบานพับข้างหลังเนี่ยครับคือขาตั้งเจ้าตัวนี้คือมันจะเป็นแบนๆอันเล็กๆแค่นี้เปิดยากจริงๆแค่นี้เห็นไหมฮะ เนี่ยขาตั้งเป็นแบบเนี้ย ธรรมดา เป็นพลาสติก ดูงองแงงงองแงงน่ากลัวหน่อย อาจจะหักได้ แต่เราก็ใช้กันมาเนี่ยไม่เห็นมันจะเป็นไรเลย ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ โอ้โห มันอัปเกรดมาฮะ ไอ้พลาสติกข้างหลังเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นพลาสติกหรือมันเป็นโลหะเลยอะ่ะ มันเป็นโลน่าจะเป็นไม่พลาสติกแข็งก็โลหะไอเนี่ยบางๆอันเนี้ยนะ มันแข็งแรงอะ่ะ บานพับมันเวลาเราวางอะ่ะ มันจะแข็งแรงกว่าเลยครับ เพราะมันกินพื้นที่ทั้งแผ่นเลย และ เขาเรียกว่าอะไรนะ องศาการปรับเวลาเรามันตั้งให้มันตั้งได้เนี่ย มันปรับองศาได้ละเอียดฮะแต่เท่าไหร่ก็ได้เนี่ยขยับนิดๆหน่อยๆก็ได้ มันละเอียดมากเลย ปรับได้แบบ ละเอียดอะ แข็งแรงด้วยนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่มันแก้ไขมา แล้วก็ช่องนี้ก็เอาไว้เสียบ Memory Micro SD card เหมือนเดิมอยู่ตรงนี้ เสียบแบบคนละแบบนะอันนี้เสียบแนวนอนอันนี้มันเสียบแนวตั้งนะ เนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างกัน นอกนั้นนะ เหมือนกันหมด ตัว Joy-Con เนี่ย Joy-Con ตัวเนี้ย ก็เอามาใช้ด้วยกันได้ ไม่แตกต่าง ตัวนี้ก็ ใช้ด้วยกันได้ แต่สิ่งที่เอามาใช้ด้วยกันไม่ได้เลย คือเคสครับ เนี่ยอย่างผมมีเคส Mumba เคสที่ซื้อมาใช้กับตัว กล่องขาว เอามาใช้กับตัว OLED ไม่ได้นะ เหมือนตัว OLED เนี่ยมันจะใหญ่กว่า เจ้าตัวกล่องขาวหรือกล่องแดงเนี่ย ประมาณมิลถึง2มิลเองครับ นิดนึง มันไม่ได้ใหญ่ที่ตัว Joy-Con นะ มันใหญ่ที่ตัวบริเวณเนื้อที่ของตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวคอนโซลมันเลยตัวเครื่องมันอะ ตัวนี้มันจะใหญ่กว่าติดหนึ่ง1 มิล 2 มิล เลยทำให้เราซื้อเคสเอาเคสเก่าอะมาใช้ไม่ได้ กรณีที่เป็นเคสแบบนี้นะ เคสแบบ ยาวต่อเนื่องอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ ผมลองแล้วใช้ไม่ได้ เคสนี้ก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็ไอ้เคสที่ผมซื้อมาล่าสุดที่เป็นแบตเตอรี่เสริมอ่ะก็ ที่ใช้กับตัวขาวเนี่ยนะฮะกล่องขาวเนี่ย เอา OLED ไปเสียบก็ใช้ไม่ได้นะ ขนาดไม่เท่ากันนะ เออ นี่คือความแตกต่างนะครับ เนี่ย ในความคิดผมไงครับ ความแตกต่างระหว่าง เห็นตัวขนาดของตัวละครไหม มันใหญ่ขึ้นอ่ะ มันเล่นแล้วมันรู้สึกแตกต่างอ่ะ มันสนุกขึ้นนะ อันนี้ผมเลยซื้อนะ ด้วยเหตุผลแค่นี้เลยนะครับ มีคนถามมาซื้อทำไมวะนะ ตัวกล่องขาวก็มีเล่น มันก็เหมือนอารมณ์ตอบคำถามว่า PSP 1000 ผมก็มีเล่น ผมซื้อ PSP 3000 ทำไมวะ ผมซื้อ PSP Go ทำไมวะ นั่นแหละคือเหตุผล <laughs> ซื้อทำไมวะ ก็มันอุตส่าห์ออกมาก็เลยซื้อเล่นซะหน่อยแค่นั้นเอง ผมเรียกเจ้า Nintendo Switch ตัว OLED เนี่ยว่า Nintendo Switch ที่ทำเสร็จแล้วอะ คือผมว่าเนี่ยมันคือสุดแล้วของ Nintendo Switch รุ่นนี้นะ คือมันสำเร็จแล้วรุ่นเนี้ย แค่เนี้ยจบแล้ว วันข้างหน้าที่มันจะออกก็คือ ถ้ามันออกใหม่นะ ความคิดผมนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือมันก็ต้องออก Nintendo Switch แบบ Advanced กว่า CPU เปลี่ยนไป RAM เปลี่ยนไป อะไรอย่างเงี้ย Advanced กว่าตัวนี้แล้ว ความคิดผมนะ นั่นคืออนาคตของมันนะครับ ดังนั้นไอตัว Nintendo Switch เนี่ยผมว่า ตอนนี้ มันมีอายุมาถึง 5 ปีแล้ว มันก็เลย จบด้วย คุณภาพน่าจะเป็นอันนี้แหละ ถ้าเป็น Nintendo Switch นะ ถ้าอีกน้อย Nintendo Switch 2 Nintendo Switch Advance แล้วแต่ชื่อนะ มันก็จะเปลี่ยนไป เอาละคราวนี้ นี่คือความแตกต่างนะ ที่ผมพยายามอยากจะเทียบให้พวกคุณเห็น ซึ่งเวลาใครถามผมว่า นะ ผมซื้อ Nintendo Switch เนี่ย ซื้อรุ่นไหนดี ผมตอบผมเชียร์เลย OLED เลยคุณ ซื้อ OLED เลย มันยังแปลงเล่น Copy ไม่ได้เฮ้ย อนาคตมันได้อยู่แล้วล่ะ แต่ ถ้าเราเลือกได้ ก็เลือกเอา แล้วแต่เราจะชอบ แล้วจะไปสายไหนสายดำสายมืดสายสว่างน้าแม่งเล่นหมดเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ เนี่ยตั้งแต่ซื้อตัว OLED มาดูซิ ปาไป4แผ่นแล้วเนี่ยตอนนี้กลับมาสะสมใหม่นะเนี่ย ไว้จะแกะรีวิวนะ อย่างอันนี้เกมจับผิดภาพ อันนี้ผม Import มาจาก Amazon Japan เลยนะ ในไทยผมหาไม่ได้เลย เนี่ยผมเลยต้อง Import เข้ามา ส่วน Animal Crossing ก็เล่นอยู่ Zelda ก็รู้ๆกันอยู่นะฮะ ส่วนอันนี้ Zelda Link Awakening ก็ มันเป็นเกมที่เคยอยู่บน Game Boy Color ไง เอ้ยไม่ Game Boy Color อย่างเดียวสิ Game Boy อ้วน แล้วมา Game Boy Color โอ้โหเขาอัปเกรดมาเรื่อยๆ จนมาอยู่บน Nintendo Switch แล้วสวยมาก สมควรซื้อเก็บไว้ไง เออ สมควรซื้อเก็บไว้ ก็ สะสมมา เนี่ย มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อาจจะเห็นไกลๆนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะว่ากราฟิกภาพเนี่ย มันสีสันสวยขนาดไหนนะ อ่ะครับ มาต่อนะ ผมก็ปรับภาพปรับกล้องลงมาให้มันใกล้ขึ้น ถ้าเราจะดูจากวิดีโอ เนี่ยมันจะเห็นเป็นคลื่นๆวิ่งเห็นไหมขึ้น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  เหมือนเราถ่ายจอคอมพิวเตอร์อะอารมณ์เดียวกันเลยนะ แต่พอเวลาดูด้วยตาเนี้ยไม่เป็นนะครับ ไม่เห็นนะ เอาล่ะ คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่คนชอบถามกันว่า นะ แล้วจอเขียวอะปัญหาจอเขียวอะไม่กลัว ตอนแรกก็กังวลนะ แต่พอเวลา ไปอ่านในหลายๆคน ส่วนใหญ่ก็อุ๊ยตัวนี้มาแล้วอิซาเบลใช่ไหม นอกเรื่องอีกแล้วกู คือปัญหาที่เจอจอเขียวเนี่ย ผมเห็นเขาว่าเจอกัน กว่า 90% ซึ่งน้าก็ไม่รอดนะ คำว่าจอเขียวอะถ้าเราคิดว่านั่นคือจอเขียวนะ แต่ระหว่างที่เราเล่นอย่างเงี้ยฮะ มันไม่ได้เห็นเลยนะว่าจอมันจะเขียวอะ คุณรู้ป่ะ หลายๆคนกังวลเรื่องจอเขียว แต่ผมกังวลอะไรมากกว่าจอเขียวรู้ไหม Dead Pixel by Pixel ผมโคตรกังวลเลย ตัวนี้ไม่มีนะโอ้โชคดีชิเป่งไง ซื้อ Nintendo Switch มา 2 ตัวไม่เจอ Dead by Pixel เนี่ย ถือว่าโอ้ยโชคดี เพราะมันเป็นสิ่งที่รำคาญตานะ Dead by Pixel นะครับ อ่ะ เนี่ยคราวนี้เราออกมาหน้าจอหลัก ที่เขาว่ามันจอเขียวกันก็จะมักจะไปดูกันตรงนี้ ไปตรง System Setting ใช่ปะ เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่ไหมแล้วก็ ไปที่ Screen Brightness แล้วก็ปรับ ให้มันเป็น มืด มันจะเห็นนี่คือเห็นเป็นตรงนี้เป็นเขียวๆ ซึ่งผมมองแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่ว่ามันเป็นเขียวก็ได้วะ เพราะตรงนี้มันเป็นสีเทาขึ้นมา แล้วมันก็เลยทำให้แสงตรงนี้ส่องมาเป็นสีเขียว หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ หรือว่ามันเขียว แต่ โอ้โชคดีอะเรามีอายุมาจนถึงขนาดนี้แล้ว มันมองข้ามเรื่องแบบนี้ไป ได้ง่ายมากเลยอะจริงๆนะ เพราะว่ากับ เนี่ย เวลาเล่นเกมแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเลย happy อ่ะ สีแบบนี้ กับ สีแบบนี้ มันต่างกันจริงๆอ่ะ บางคนบอกว่าผมชอบสีแบบนี้มันเนียนกว่าแล้วแต่เลย แล้วแต่เลยแต่อย่างผมเนี่ย มาเล่นแบบนี้แล้วผมกลับไปเล่นแบบเนี้ย ผมพูดแบบผมไม่สตอเลยนะผมกลับไปเล่นแบบนี้ไม่อยากเล่นแล้วอะ เพราะว่าจอมันเล็กด้วย <laughs> นั่น อันนี้จอมันใหญ่กว่านั่นแหละคือเป็นปัญหา คือคราวนี้กูต้องตามซื้อแผ่นแท้ ที่อยากเล่นคราวนี้สนุกเลย นะฮะ นั่นน่ะคือ ความแตกต่างอีกเรื่องนึงเรื่องจอแล้วอะไรอีกวะ มีคนถามว่า นะแล้วเวลาเราไปเล่นเกมยังกระตุกอยู่ไหมโอ้เหมือนเดิมครับ คุณเล่นเกมจากตัวกล่องขาวกล่องแดงเกมไหนกระตุกเกมไหน frame rate ตก มาเล่นบนตัว OLED เหมือนกันเด้ตกเหมือนกันหมดนะฮะ ไม่ได้แตกต่างเพราะว่าอย่างที่เราพูดตอนแรก CPU เดียวกันแรมก็เท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่จอแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงภายนอก เมมในเครื่อง32กับ64กิกเนี่ยต่างกันแค่นี้ ดังนั้น ตัดสินใจเลยครับว่าคุณควรซื้อ Nintendo Switch OLED หรือไม่ ด้วยเหตุผลแค่จอมันสวยขึ้น เนี่ยถ้าตอบคำถามแค่คำถามตัวเราเองนะในเรื่องนี้ได้นะจบ ซึ่งผมตอบคำถามให้ตัวเองได้แล้วว่า เพราะจอสวยขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นแหละเหตุผลนี้เหตุผลเดียวผมถึงซื้อนั่นคือผม เนี่ยนะนี่คือผมนะมึงสร้างหนี้อีกแล้วใช่ฮะสร้างหนี้ฮะ ซื้อมาจากร้านแนทเนี่ยครับ ตอนแรกนั่งคำนวณไงนะนั่งคำนวณว่า เฮ้ยราคา Nintendo Switch ตัว OLED เนี่ยไปดูที่เว็บของ Nintendo อเมริกานะว่าราคามันกี่เหรียญวะราคามันคือ 349.99 เหรียญแหมก็คือ350เหรียญนั่นเองนะครับ350เหรียญเนี่ยเราเอามาคำนวณแบบคูณเรท35มันก็จะตกราวๆ 12,000 กว่าๆเกือบ 13,000 นั่นคือราคาถ้าเราบินไปซื้อเมืองนอกนะ กรณีซื้อแบบ หน้าร้านหรืออะไรพวกนี้อาจจะถูกกัน10เหรียญประมาณนี้ครับก็ราว 12,000 กว่าๆตีไว้ ดังนั้น เวลามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ที่ศูนย์ก็ศูนย์ทางเซ็นทรัลขาย 14,990 ไม่แพงนะฮะ เพราะว่าภาษีนำเข้าอันนี้เรื่องหนึ่ง แล้วก็พวกเครื่องหิ้วMaxSoft ประกัน MaxSoft อย่างตัวนี้ก็ประกัน MaxSoft นะฮะ เฮ้ยราคาราวๆ 12,000 13,000 ผมว่ามันคือราคาปกติอะ ไม่ได้แพงกว่า ไม่ได้แพงเวอร์เข้าใจไหมฮะมันไม่ใช่ราคาหิ้วแบบ resale Play 5อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วไงแต่นี่มันเป็นราคาที่รับได้อะ ใครคิดว่าราคาแบบนี้แล้วรับได้ซื้อมายังเล่นก๊อปปี้ไม่ได้ ซึ่ง ผมไม่ใช่ว่าผมจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนนะฮะ เลือกเอาเองครับมันเป็นเงินของคุณนะคุณจะไปเล่นแนวก๊อปปี้คุณจะไปเล่นอะไรเรื่องของคุณฮะ ทุกอย่างเป็นความคิดของคุณหมดนะ ก็เล่นแม่งทั้งทุกอย่างเหมือนกันอย่างที่บอกฮะเล่นทุกอย่าง ทั้งมืดทั้งสว่าง ก็มามีตังก็ซื้อ ถามว่ามืดตอนนี้ผมเล่น ไอตัว SS OS ก็ตันแล้ว ดังนั้นมาเล่นกลับมาเล่นแผ่นแท้ให้มาเล่นแผ่นแท้มันดีตรงไหนรู้ป่ะ ตรงที่ผม จะ ออนไลน์ก็ได้คือกลายเป็นว่าเราอายุเยอะขึ้นอ่ะบางที ก็ นิสัยก็เปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงนะฮะ ไม่ได้บอกว่าคนเล่น แบบนู้นแบบนี้ดีไม่ดีนะไม่นะไม่ตัดสินนะไปตัดสินเอาเองนะครับเรื่องพวกนี้ ตัวใครตัวมัน ไม่ชี้นำเรามาพูดถึงเรื่อง จอกันต่อโอ้ยชอบจริงๆ คราวนี้มาฟังเรื่องเสียงมั่งเรื่องเสียง ผมจะเร่งเสียงสุดๆให้ฟังนะครับ เป็นไงเสียงดังไหม อ่ะเดี๋ยวผมลองเทียบกับไอ้เจ้าตัวกล่องขาวเราบ้างนะ เบาเสียงตัวนี้ก่อน อ้าวนี่น้ำมึงปิดเลยนี่หว่าไม่ได้เบาเสียง มึงออกเลยโอเคฮะ เรามาเทียบกับตัว กล่องขาว เปิดเสียงก่อน มันคนละเพลงอะนะ ไม่ขี้เหร่นะ กล่องขาวก็เสียงไม่ขี้เหร่จริงๆ กล่องขาวหรือกล่องแดงอะเหมือนกันอะเสียงไม่ขี้เหร่ แต่นี่คือดังสุดแล้วนะ เนี่ยไม่ต่างกันนะ แต่พอเวลามันเป็นไอ้นี่ มันฟังเพราะกว่า เห็นไหมเสียงของเจ้าตัวเนี้ยมันเกือบจะกลบเสียงไอ้เจ้านี่เลยนะ มันดังกว่านิดนึง เนี่ยผมอยากให้พวกคุณดู ขนาดไซส์ของตัวละครนะครับ เห็นปะ เอ้ยมือมันไปโดนจอย อ่ะให้มันเห็นหัวเหมือนกันเห็นหัวลำดับเหมือนกันดูดิ ดูเทียบไซส์ดิ เนี่ยมันเลยทำให้มันน่าเล่นครับเหตุผลแบบนี้นั่นเองฮะ เนี่ยครับ Nintendo Switch จอ OLED เหตุผลใดที่เราควรซื้อมีแค่นี้ แค่ความสวยงามของจอมันเท่านั้นเองดังนั้น ที่เหลือก็แล้วแต่พวกท่านแล้วครับ วันนี้ ผมเห็นหลายๆร้าน เวลาใน Lazada เอ่ยใน Shopee เอ่ย มีทั้งลดเหรียญลดคูปองราคานี้แบบว่า 12,000 ก็มีนะไม่ถึง 12,000 ก็มี ถ้าเก็บคูปองดีๆ ถ้าชอบก็จัดได้เลยครับสวยงามจริงๆเอาละ นะว่าน่าจะพูดครบถ้วนนะเรื่อง นั้นเรื่องตัวเครื่องเรื่องจอนะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ แค่ใหญ่กว่า ปุ่มเหมือนกันใช้จอยคอนตัวเดียวกันเอามาใช้ด้วยกันได้เหมือนกันหมดนะ น้ำหนักอ๋อน้ำหนักนะลืมพูดเรื่องน้ำหนัก พอๆกันนะ มีคนบอกว่าตัวสวิตตัว OLED หนักกว่าผมว่ามันพอๆกันว่ะไอ้เจ้านี่มันก็หนักเหมือนกันนะเว้ยไอ้ตัวกล่องขาวก็ไม่ได้ว่ามันจะเบากว่ามะกว่าสักเท่าไหร่อ่ะมันก็เป็นเครื่องเกมที่ถือแล้วถ้าทำหล่นใส่หน้าก็ เจ็บทั้งคู่อ่ะ อย่างนั้นน้ำหนักอ่ะไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าน้าเป็นคนเล่นกล้ามด้วยอ่ะ มันก็เลยอ๋อกล้ามที่พุงนะฮะ มันก็เลยไม่รู้สึกว่ามันหนักเลยถือได้สบายเนี่ย อีกแล้วน้าแม่งมึงชอบเนี่ยมากเลยคืออยากให้ซื้ออ่ะ คือผมอยากให้พวกคุณตื่นเต้นเหมือนที่ผมตื่นเต้นนะฮะ ว่า หน้าจอมันสวยขนาดไหน คุ้มค่าขนาดไหนเวลาเล่นแบบ handheld นะครับคือพกพาเนี่ย เปลี่ยนความรู้สึกจริงๆอย่างที่หลายๆ รีวิวพูดกันนะซื้อมาแล้ว เปลี่ยนแปลงความรู้สึกทั้งใครอ่ะ โอ้หลายคนอ่ะนัดดุดเอ่ย คุณแมวนูนเอยอย่างเงี้ย ทุกคนกลับมาตื่นเต้นหมดเวลาเราเล่นสวิตตัว OLED ทั้งๆที่แต่ก่อนเราเล่นตัวกล่องขาวกล่องแดงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับอารมณ์จากสีและจอที่มันใหญ่ขึ้นมันช่วยทำให้เราเล่นเกมได้รู้สึกโอเคขึ้นในโหมดพกพาแต่ถ้าคุณ เล่นเกมในโหมดต่อทีวี ตัดเรื่องการซื้อ Nintendo Switch OLED ไปเลยคุณไปเล่นรุ่นเก่าเลยฮะคุณเล่นบนทีวีไม่จำเป็นต้องมาตัว OLED เลยครับผมเอาละ นี่คือทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่การชักจูงหรือใดๆทั้งสิ้นนะ ดังนั้นตัดสินใจกันเอาเองครับ พิจารณาจากภาพจากเงิน จากสิ่งทุกๆอย่างที่พวกท่านมี แล้วตัดสินใจซื้อครับ แล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันนะ เดี๋ยวน้าก็จะโพสต์พวกเขาเรียกว่าอะไรวะ friend code ใช่ไหม friend code friend code เอาไว้ให้ แล้วเรามาเล่นกันเผื่อมีเกมไหนที่ เล่นออนไลน์ด้วยกันได้ เจอกันนะ ไปละครับ ขอบคุณมากนะที่ติดตามชมนะแม่งพูดไม่หยุดเลย ไม่มีบทเลยนะครับนะยังกระเดี่ยวไมโครโฟนเลยว่ะ ขอบคุณครับไปแล้ว เดี๋ยวน้าจะไปเล่นในนี่ต่อ Animal Crossing ติดชิบเป๋งเลย ซื้อจอ OLED มาเพื่อมันเลยนะ นี่ผมกล้าพูดแบบนี้เลยอะ ใครจะว่าผมบ้านะมึงบ้าแล้ว ซื้อเครื่องเกมมาเพราะอยากเล่นเกมใช่กูอยากได้ดีสีแบบเนี้ย สดใส สว่าง ชัด คม เราเป็นคนเล่นเครื่องเกมพกพาไง พอเวลาเจออะไรที่มันเป็นแบบนี้มันก็คือเนี่ยแหละแรงกระตุ้น ต้องโดน นะแม่งชอบรีวิวแบบมาเวลอะเหมือนจะจบแล้วแม่งไม่จบ